หนึ่งในพันล้านคน หนึ่งในดวงฤทัย เธอที่ไม่เหมือนใคร ใจฉันต้องยอมจำนน จากวันนี้สัญญา หากจะต้องทุกข์ทน แลกอะไรไม่สน ฉันขอมีเธอคนเดียว แน่นอนว่ารักเธอ คนเดียว
ถ้าผมจะบอกคุณว่าผมเดินทางข้ามภพชาติได้ผมเดินทางกลับไปแล้ว แล้วผมก็ได้เจอกับตัวผมเอง ในชาติที่แล้ว
คุณบุหลัน ตรงนี้เจ้าค่ะ
ทางนี้เป็นอย่างไรบ้าง
เกิดเรื่องใหญ่แล้วเจ้าค่ะคุณบุหลัน อีช่วงฆ่าคนผิดเจ้าค่ะ
ฮะ
คนที่มาตามนัด คือคุณโฉมกับอีกลอยไม่ใช่คุณไพลิน
แสดงว่าตอนนี้
ใช่เจ้าค่ะ คนที่อีช่วงฆ่า คือคุณโฉมกับอีกลอย
แล้วตอนนี้อีช่วงอยู่ไหน
มันหายไปแล้วเจ้าค่ะมันหนีไปแล้ว บ่าวตัวคนเดียวจะเอาศพไปทิ้งก็ไม่ไหว กลัวใครจะมาเห็นเข้าเรายิ่งเดือดร้อนกันไปใหญ่ คุณเจ้าค่ะ เราจะทำยังไงกันดีเจ้าค่ะ
เมื่อคืนนี้นอนอยู่ดีๆได้ยินเสียงพ่อกนกกับพ่อเข็มเดินให้ทั่วบ้านเปิดไฟสว่างไสวนึกว่ากลางวันมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ คุณท่านกลัวว่าจะมีใครเข้ามาในบ้านเจ้าค่ะเลยตรวจตรากันยกใหญ่
คุณพระ ขโมยขโจรจะขึ้นบ้านอย่างนั้นหรือแล้วเจอตัวไหมเจอ
ไม่มีอะไรหรอกครับ กระผมแค่ให้ระวังไว้ก็เท่านั้นครับ
อย่างนั้นหรือ
ขอรับ
แล้วแม่ไพลินรู้หรือเปล่า คนท้องคนไส้อ่ะอย่าให้เขาตกใจนะมันไม่ดี
แม่ไพลินไม่เป็นไรหรอกขอรับหล่อนแข็งแรงดีเมื่อเช้ากระผมเห็นหล่อนตื่นลงมาข้างล่างตั้งนานแล้วครับ
เห็นกลอยบ้างไหม
เป่ายังไม่เห็นเลยเจ้าค่ะ
นี่เห็นกลอยบ้างหรือเปล่า
ไม่เห็นเลยเจ้าค่ะ
ไปไหนของเขา นี่เห็นกลอยบ้างไหม
ไม่เห็นเลยขอรับ
กลอย มาทำอะไรที่นี่เนี่ย กลอย กลอย กลอยอยู่ที่นี่หรือเปล่า กลอย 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 คุณไพลินคุณไพลินเป็นอะไรคะคุณ มีคนตายมีคนตายอยู่ข้างใน คุณไพลิน มีคนตายอยู่ข้างในอะ กลอยโอ้กลอย
เชิญครับคุณหลวง คุณหลวงมาแล้วครับ
กราบครับคุณนวล
ไหว้พระเถอะจ้าคุณหลวง
ศพอยู่ที่ไหน
อยู่ที่โรงเก็บของท้ายบ้านครับ
ขอตัวนะครับคุณนวล
เชิญจ้ะ
เชิญครับหลวงเกียง
แม่ไพลิน ไม่ต้องไปดูหรอกนะ คนฆ่าแกงกันนะลูกไม่ต้องไปดู
ต้องไปครับ เชิญคุณไพลินไปให้การด้วยครับ
อีฉันจะไปเจ้าค่ะ กลอยต้องไม่ตายเปล่า
เราด้วยแม่พิษ
อีฉันไปด้วยนะเจ้าค่ะ
อ้าวแม่บุหลัน โอ้ย โอ้ย
ทางนี้ครับคุณหลวง
ถอยถอยคน ถอยออกมาครับถอยออกมา ถอยถอย เชือกที่สั่งออกมาหรือเปล่า
เชื่อขอรับ
ผมขอสั่ง ห้ามใครเข้ามาหลังเชือกเส้นนี้ ถ้าใครทำ จะถือว่าทำผิดกฎหมาย เข้าใจไหม
เราเข้าไปข้างในกัน
นี่คืออำแดงโฉม ลูกสาวของหมื่นสินไพศาล น้องสาวต่างมารดาของคุณบุหลัน
แม่โฉม แม่โฉมมาตายที่นี่ได้อย่างไร
มีแผลถูกแทงด้วยมีดที่ท้อง ศพแข็งตัว รอยเลือดที่ปากแผลก็แข็งตัว คาดว่าน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า10 ชั่วโมงครับ
วาดภาพให้ละเอียด อย่าให้ตกหล่น
ขอรับ
บ่าวคนสนิทของแม่ไพรินงั้นหรือ ที่แม่ไพรินให้การว่าหายตัวไป
ใช่ครับ แต่ ทำไมกลอยต้องใส่เสื้อผ้าคุณไพลินด้วย
อีฉันได้รับจดหมายข่มขู่เนื้อความว่า ให้นำเงินไปให้มัน100 บาท ไม่อย่างนั้น มันจะพูดจาให้ฉันเสียหาย
อีกแล้ว ไอ้โจร100 บาทนี่มันเป็นใคร ในหนึ่งคืนเที่ยวขู่กรรโชกทรัพย์คนไปทั่วบ้าน
แล้วกลอยเกี่ยวอะไรด้วยครับ
มันให้ฉันไปคนเดียวไม่ให้บอกผู้ใด กลอยเกรงว่าฉันจะได้รับอันตราย จึงอาสาแต่งตัวปลอมเป็นอีฉันแล้วนำเงินไปให้มัน
บ่าวเลยต้องได้รับเคราะห์แทนนาย น่าเวทนาแท้ๆ
กลอยเป็นบ่าวผู้ซื่อสัตย์ของอีฉัน คุณหลวงรับปากได้ไหมเจ้าคะ ว่าจะหาคนที่ฆ่ากลอยมาลงโทษให้จงได้
นี่หมายความว่าคนร้ายต้องการฆ่าแม่ไพลินอย่างนั้นหรือครับ
ก็ไม่แน่ดอก บางทีมันอาจจะบันดาลโทสะ ที่เห็นว่าแม่กลอยปลอมตัวมาแทนแม่ไพรินก็เป็นได้
แล้วแม่โฉมเราครับ
คุณไพลินไม่รู้จักคุณโฉมมาก่อน เธอก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าคุณโฉมมาที่นี่ได้ยังไง
แม่โฉมหล่อนมีปัญหาเรื่องหนี้สินมาสักพักหนึ่งแล้วเจ้าค่ะ ก็มีมาหยิบยืมอีฉันบ้าง คุณพี่กนกเองก็ทราบดีเจ้าค่ะ แต่เรื่องหนี้พนัน มันก็เหมือนตำน้ำพริกใส่แม่น้ำ เงินให้ไปเท่าใดก็หมดสิ้นเจ้าค่ะ
แม่บุหลันกำลังจะบอกว่า แม่โฉมมาหาเงินที่นี่ ด้วยการขู่กรรโชกทรัพย์คนในบ้านงั้นเลย
มันก็มีมูลอยู่นะครับ แม่บุหลัน น้องจำได้หรือไม่ คราที่แล้วแม่โฉมใช้การเขียนจดหมายเนี่ยแหละที่ใส่ความทำลายน้อง
ถ้าไม่ใช่เพราะเหตุนี้อีฉันก็คิดไม่ออกจริงๆเจ้าค่ะว่าแม่โฉมจะมาที่นี่เพราะเหตุใด
คุณหลวงคิดว่ายังไงบ้างครับ
ดูจากสภาพศพ คนหนึ่ง ถูกมีดแทงที่ท้อง ส่วนอีกคนหนึ่ง ถูกมีดปาดคอ แม่โฉม น่าจะมารอรับเงินค่าไถ่จริง แล้วก็ถูกแม่กลอยเนี่ย ชิงเอามีดแทงที่ท้อง จนตาย ด้วยความแค้น ก่อนตาย แม่โฉมจึงเอามีดปาดคอแม่กลอย ให้ตายตามกันไป
ฟังดูน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับคุณลุง แต่ผมติดอยู่อย่างเดียว มือขวาของคุณโฉมหยิกงอ เหมือนกับว่าพยายามต่อสู้ หรือว่าคว้าตัวของฆาตกรอยู่ นั่นก็แสดงว่าคุณโฉมเนี่ยถนัดมือขวา แต่รอยแผลที่คอของคุณกลอย มันชัดว่าฆาตกรเนี่ยถนัดมือซ้ายครับ
พ่อเขมกำลังจะบอกว่า สองคนนี้ ถูกฆ่าตายด้วยมือที่สามอย่างนั้นนึก
ใช่ครับ คุณหลวงดูนี่นะครับ ข้อที่หนึ่ง รอยเลือดเนี่ย เหมือนถูกลากมา แสดงว่ามีการเคลื่อนย้ายศพ ข้อที่สอง ใต้ศพของคุณโฉมเนี่ย มีรอยหยดเลือด แต่ไม่เลอะเทอะ นั่นก็แปลว่า รอยเลือดเนี่ย แห้งก่อนที่คนเนี่ยจะเอาศพคุณโฉมมาโยนลงตรงนี้ และยังไม่หมดนะครับ ข้อ3ที่รอยเลือดมีรอยแหว่ง เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ และมีคนยกมันออกไป
ฉันลองคิดดู ก็เห็นจะจริงอย่างพ่อเขมว่า
แล้วยังมีอีกอย่างนะครับคุณหลวง ผมลองสังเกตดู ที่ศพของคุณโฉมเนี่ยก็ยังมีมีดปักอยู่ แต่ว่าที่ศพของกลอย มีมีดพกเล็กๆอีกเล่มหนึ่ง ซ่อนอยู่ที่ด้านหลัง จะว่าไปเนี่ยกลอยก็ไม่น่าพกมีดมาสองอันใช่ไหมครับ ถ้าคุณหลวงลองสังเกตรอยเลือดที่คมมีด มีดที่ใช้ปาดคอกลอยเนี่ย รอยเลือดจะเต็มคมมีด แล้วกระเซ็นไปที่ปลายมีด นั่นก็แสดงว่า ฆาตกรเนี่ย หันด้ามคมเข้าหาตัวเอง แบบนี้ครับ ไม่ใช่เป็นการแทงจากข้างหน้า
ฉันพอจะเข้าใจละ
ผมเลยมั่นใจว่ากลอยกับคุณโฉมเนี่ยไม่ได้ฆ่ากันตายเอง แต่มีคนฆ่าผู้หญิงสองคนนี้ แล้วจัดฉาก ให้เหมือนว่าฆ่ากันตายเองครับ
ฉันดูจดหมายนี่หลายครั้งหลายครานะ คนที่เขียนจดหมายสองฉบับนี้ ยังไงก็เป็นคนคนเดียวกัน ทั้งกระดาษทั้งลายมือ มันคือคนคนเดียวกัน
คนเขียนจดหมาย คงจะเป็นฆาตกรที่ต้องการก่อเหตุในบ้านสว่างไสนี เลยเขียนจดหมายหลอกให้กับผมแล้วก็เจ้าเขมออกไปจากบ้าน
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณโฉมไม่ใช่คนของบ้านนี้ ถ้าจะฆ่าเนี่ย ทำไมต้องนัดมาที่บ้านหลังนี้ด้วย แล้วใครเป็นคนนัด
ก็จริงของพ่อเข็ม
ประทานโทษเจ้าค่ะ อีฉันให้แม่พิษเตรียมเครื่องว่างเล็กๆน้อยๆไว้ให้ เจอเรื่องน่าสลดใจเช่นนี้คงรับทานอะไรไม่ลง อย่างไรเสียคุณพี่ คุณเขมคุณหลวง น่าจะรองท้องกันก่อนนะเจ้าค่ะ
ขอบใจมากนะแม่บุหลัน
เมื่อครู่ อีฉันได้ยินคุณเขมพูดถึงแม่โฉม สงสัยว่าเหตุใดแม่โฉมจึงมาที่นี่ อีฉันเองก็สงสัยเช่นกันเจ้าค่ะ ยิ่งคิดยิ่งสงสัย
สงสัยอะไรแม่บุหลัน
คืออย่างนี้เจ้าค่ะคุณพี่ พวกเราทั้งหมดถูกลวงให้ออกไปอยู่นอกบ้าน แต่กลับมีคนนัดแม่ไพลินไปที่โรงเก็บของด้านหลังบ้านที่เดียวกับแม่โฉม ราวกับว่า
ว่าอย่างไร
ทั้งสองคนนั้นแอบนัดเจอกันยังไงแล้วเจ้าค่ะ
แม่พิษ นั่นอะไรยะ ยกกันมาเป็นขบวนเลย
ของว่างอะค่ะก็มีพวกข้าวตูอรัวแล้วก็ปั้นสิบแล้วก็ยังมี
พอพอพอฉันเห็นแล้วยะตาไม่ได้บอดแต่ที่ถามนี่ก็เพราะว่าสงสัยว่าจะยกไปไหนกัน
อ๋อคือพอดีว่าคุณบุหลันเธอเห็นว่าตำรวจทำงานตั้งแต่สายๆอะค่ะกลัวว่าจะหิวก็เลยสั่งให้เอาน้ำแล้วก็ของว่างพวกนี้ไปเลี้ยงอะค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้วางตัวเป็นเมียใหญ่สั่งบ่าวไพร่บนตึกนี้แล้วหรือ แล้วนางดวงหลับไปไหนปกติเห็นตามสอพออยู่ข้างตัวตลอดแม้พอที่บ้านมีเรื่องหน่อยหายหัวไปเชียวนะ
จริงด้วยพี่ดวง พี่ชมคะงั้นฝากด้วยแล้วกันนะคะ
เอ้าแม่พิษหล่อนจะไปไหนแม่พิษ อุ้ยเอ้า ฉันต้องยกไปเหรอเนี่ย
พี่ดวง พี่ดวง พี่ดวงอยู่ไหมจ๊ะ พี่ดวง พี่ดวงพี่ พี่ดวง พี่ดวงอยู่ไหมจ๊ะ พี่ดวง พี่ดวง หายไปไหนนะ อย่างที่ฉันเรียนคุณหลวงไปแล้ว มีคนเขียนจดหมายมาข่มขู่อีฉัน ให้นำอัดไปให้มัน100 บาทถ้าไม่อยากเสียชื่อ
และจดหมายนั่นอยู่ที่ไหนนะแม่ไพลิน
อีฉันเก็บเอาไว้ไม่ได้ให้กลอยติดตัวไปเจ้าค่ะ
ขอพี่ดูจดหมายนั้นได้หรือไม่
จดหมายนั้นใส่ความอีฉัน เป็นข้อความเสียหาย อีฉันกราบขออภัยคุณพี่นะเจ้าค่ะ อีฉันไม่สะดวกที่จะเอามาเปิดเผย
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะแม่ไพริน ฉันเองก็ไม่อยากจะบังคับแม่ไพริน ถือว่าฉันขอร้องก็แล้วกัน
คิดซะว่าเห็นแก่กลอยนะคุณไพลิน พวกเราต้องการหลักฐานทั้งหมดที่มี เพื่อไปจับฆาตกรให้ได้นะครับ
ไพลินไพลินไพลินกลับมาก่อน ไพลิน ไพลิน แม่ไพลิน แม่ไพลิน พี่ขอสั่งให้หล่อนเอาจดหมายไปให้หลวงท่านดูเดี๋ยวนี้
แล้วคุณพี่จะให้ฉันอับอายขายหน้ากันหรือเจ้าคะ
แม่ไพลินนี่ แม่ไพลิน หล่อนได้ชื่อว่าเป็นเมียพี่ ถ้าจะขายหน้าก็ขายไปด้วยกัน นี่แม่ไพลินฟังพี่ นี่ ฟังพี่นี่ คนที่ตายเนี่ยเป็นคนสนิทหล่อนแท้ๆหล่อนจะให้ตายเปล่าหรือไง
ปล่อย ปล่อยฉันนะเจ้าค่ะ
คนบ้านนี้อะไรกันนักหนามีความลับกันมากมายพี่ชักทนไม่ไหวแล้วนะ เอาจดหมายมาให้พี่เดี๋ยวนี้แม่ไพลิน เอาจดหมายมาให้พี่เดี๋ยวนี้แม่ไพลิน
ปล่อยปล่อย
พี่บอกให้เอาจดหมายมาไง
ปล่อยฉันเจ้าค่ะ
แม่ไพลิน
ปล่อยปล่อยฉันนะเจ้าค่ะ
นี่แม่ไพลิน
ปล่อยปล่อย
เหลว กระผมทั้งขู่ทั้งปอบ ทำทุกวิถีทางไงหล่อนก็ไม่ยอมจะใช้กำลัง ผมก็ทำไม่ได้
ประหลาดแท้ เนื้อความในจดหมายมันคืออะไร ทำไมแม่ไพลินถึงไม่ยอมให้ใครรู้ แม้กระทั่งคุณกนก
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊ะ หรือว่า
อย่างไรแม่บุรัน
พูดไปก็ บาปปากแต่อีฉันอดสงสัยไม่ได้เจ้าค่ะ ว่าจดหมายนั้นจะเกี่ยวพันกับแม่โฉม
ฉันต้องเอาจดหมายนั้นมาให้ได้
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับ ถ้าคุณไพลินไม่ยอมให้ความร่วมมือ เรายังมีอีกวิธี ที่บ้านของคุณโฉม อาจจะมีใครรู้ก็ได้ ว่าคุณโฉมมาที่นี่ทำไม มาหาใคร
หนึ่งในพันล้านคน